ก็เป็นลักษณะของการขานรับข่าวดีอยู่หลายประเด็นนะก็หลายประเด็นนี้ก็เป็นหลายประเด็นที่ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับการนำเสนอข้อมูลข่าวสารกันไปพอสมควรแล้วล่ะนะฮะแต่เดี๋ยวเราก็มารีแคปกันสักนิดหนึ่งไอ้ข่าวดีที่ว่านี้เนี่ยนะฮะและที่ว่ามีอยู่หลายประเด็นแน่นอนนะฮะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็นำมาด้วย การ เคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธาร ชินวัตรที่ต้องการจะเร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นของตลาดหุ้นไทย ก็เชิญนะฮะทั้งเลขาธิการกลต.คือศาสตราจารย์ดร.พรอนงค์บุษราตระกูล เชิญคุณอัศเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เชิญพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ก็เข้าไปพูดคุยกันนะฮะในเรื่องราวหรือประเด็นที่มันเกิดขึ้นในตลาดทุน
ครับ
เช่นว่ามันมีคดีเรื่องการทุจริต
อืม
นะฮะเรื่องการทำธุรกรรมอำพรางเรื่องการตกแต่งบัญชีอะไรตรงเนี้ยไปถึงไหนแล้ว
ครับ
เรื่องหลอกลวงนักลงทุนเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ครับ
นะต้องเร่งไปสะสางให้มันแล้วเสร็จให้ได้โดยไวเพื่อที่จะฟื้นความเชื่อมั่นขึ้นมาในแง่ของการเอาจริงเอาจังกับการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
ครับแล้วก็ต้อง
ในตลาดทุน
ให้รวดเร็วด้วย
ต้องรวดเร็ว
ต้องรวดเร็วนะครับ
นะฮะแล้วก็มีการหารือกับกลต.กับตลาดหลักทรัพย์ว่าเอ๊ะไอมาตรการที่ออกมามันสำเร็จผลยังไงไหมจะต้องมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรืออาจจะต้องไปตัดลดตรงไหนลงนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวดีประเดิมรอบสัปดาห์นี้นะแล้วก็ตามมาด้วยท่านผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ ครับผม
ดร.ทักษิณชินวัตรที่ไปสปีกิ้งที่พิษณุโลก
ครับ อ่า
เรื่องของการซื้อหนี้
ซีนี่ประชาชน
ประชาชนที่มีหนี้กับแบงค์ใช่ไหมกับสถาบันการเงิน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีการซื้อหนี้แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุณหวชิระก็ขานรับนะ
ครับ
ตอบรับในทันทีว่าคลังเองมีแนวทางที่จะดำเนินการในส่วนนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็ได้มีการไปหารือกับทางสมาคมธนาคารไทย
ครับ
แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลนะ
ยัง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 
ว่าผลของการหารือเป็นอย่างไร
ยังครับครับครับ
ถูกไหม
ครับ
อันนี้คือข่าวดีชิ้นที่2นะฮะ ถัดมามันก็จะมีเรื่องนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ย คณะกรรมาธิการ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของวุฒิสภาเขาจะมีการประชุมกันนะในวันที่ 24 มีนาคมที่จะถึงนี้ เพื่อที่จะหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาการใช้โปรแกรม High Frequency Trade หรือว่า HFT รวมถึงการชอร์ตเซลหุ้นขนาดใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งแน่นอนฮะ สองเรื่อง2ประเด็นตรงนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบ ด้านเสถียรภาพของตลาดทุนไทย โดยจะมีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมให้ข้อมูล ก็ไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดกระทรวงการคลัง
ครับ
นะคุณลวรณแสงสนิท มีประธานคณะกรรมการ ของตลาดหลักทรัพย์นั่นก็คืออาจารย์กิตติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์
ครับ
นะประธานกิตแล้วก็มีท่านผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ก็คือคุณอัศเดชคงสิริมีเลขาธิการกลต.คืออาจารย์พรอนงค์มีประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยอันนี้คือคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลถูกไหม
ครับใช่ครับ
ประธานเฟดโก้ มีนายกสมาคมนักลงทุนคุณค่าโอ้นี่เชิญ VI ด้วยนะ
อืม
นายกสมาคม VI นี่ใครเนี่ย
คุ้นๆนะชื่อเดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยว
ใช่เจ้าที่ถือหุ้น มิสแกรนด์หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
รายนั้นใช่ไหมเอาล่ะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของนักลงทุนกลุ่มหนึ่งนะก็เชิญนะฮะทางกรรมาธิการเขาก็เชิญไปหารือกันเพื่อไปร่วมให้ข้อมูลเพื่อพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนนะก็อย่างที่บอกจะถกกันเรื่องของ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
robot trade High Frequency ว่าตกลงแล้วมันเป็นคุณหรือเป็นโทษของตลาดหุ้นไทย
ครับ
นะจะมีการถกเรื่องของการ short sell ว่าต้องมีการกำหนดกะเกณฑ์กันอย่างไรหรือไม่เพราะถ้าดูจากสภาพการในปัจจุบันเนี่ยพี่ธนชัยเชื่อไหม
ครับ
ไอ้ robot trade เนี่ย มันกินสัดส่วนการซื้อขาย ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอย่างต่ำๆต่อวันคือ 50% บางวันขึ้นไป
อืมครับ
60% หรือบางวันสูงกว่านั้นไปถึง
ครับ
70%
ครับ
นะฮะตรงนี้มันเป็นการบ่งชี้นะว่ากำลังการลงทุนของนักลงทุนทั่วไปเนี่ยมันก็หดหายลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ในทุกๆวันจนส่งผลให้ไอ้สัดส่วนของ robot trade ตรงนี้มันปรับตัวสูงขึ้นมานะ ทีนี้มีการพูดถึงอย่างที่เราโปรยหัวไปเมื่อสักครู่ เรื่องของการออกมาตรการมากำกับเรื่องของ short sell
ครับ
พี่ธนชัย
ครับอืม
ตลาดหลักทรัพย์ก่อนหน้านี้ก็มีการใช้มาตรการที่เรียกว่า uptick rule
ใช่ครับ
นั่นเองหมายถึงว่าถ้าเอาหุ้นจากบัญชี SBL อันนี้คือการ short อย่างถูกกฎหมายนะ
ครับ
เอาหุ้นจากบัญชี SBL นะมาขายข้างบนแล้วค่อยไปซื้อคืนข้างล่างแต่ไอการขายข้างบนก่อนหน้านี้เนี่ยยืมมาปุ๊บมันปาซ้าย
อืม
ปาซ้ายนี่อันนี้ภาษานักเล่นหุ้นเลยถูกไหม
ใช่ครับ
เข้าใจกันหมด
เข้าใจ
ซ้ายนี่มัน bid หรือ offer นะ
บิด
เป็นฝั่ง bid คือปาฝั่ง
ใช่
bid ได้เลยถูกไหม
ใช่ครับ ครับ
แต่ด้วย uptick rule ไม่สามารถปาซ้ายได้ยืมหุ้นมาแล้วมันต้องเอาไปวางขวา
ครับ
วางขวาเนี่ยคือมันจะเป็นอีก spread หนึ่ง
ครับ
ถูกไหมฮะก็คือสมมติราคาหุ้นสมมติบอก10
ครับ
บาท
อืม
ถ้าไปวางขวาเนี่ยก็คือมันต้องไปตั้งขายไว้ที่10 บาท 10 สตางค์
ครับ
เพื่อที่ว่าจะขายได้ก็ต่อเมื่อมันมี demand ในการจะเข้ามาซื้อหุ้นจริงๆ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เขาก็มองว่ามันน่าจะช่วยชะลอแรงขายจากการทำ short sell ได้
อืม
นะฮะแต่มันก็มี วิธีการนะในการที่จะเอาชนะ
อืม
uptick rule ตรงนี้
ครับ
อย่างที่โปรยหัวไปว่าก็มีผู้หวังดีแหละเขาเป็น hedge fund จากเมืองนอกเขาก็ได้มากระซิบบอกเล่าเรื่องราวกับเราว่า uptick rule เนี่ยมันก็ฟังดูเหมือนว่ามันจะช่วยได้นะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันถูกเอาชนะได้โดยง่าย
อืม
สิ่งที่ทำเนี่ยคือคนที่เขายืมหุ้นแล้วก็ปาซ้าย เป็น สรณะอยู่แล้วเนี่ยนะ คือกระทำกันมาโดยตลอดเนี่ยเขาก็ใช้วิธีแก้ uptick rule ด้วยการที่เอาอีกพอร์ตหนึ่ง นะมาซื้อหุ้นจากไอ้ที่ตั้งขวาไว้สมมติอ่ะบัญชี A
อืมครับ
ยืมหุ้นจาก SBL มาวางขวา
ครับ
นะฮะเขาก็เอาบัญชี B
อืม
ของตัวเองเนี่ยไปเก็บหุ้น จาก ไอ้ที่วางขวาเอาไว้ฝั่ง offer นะฮะเก็บหุ้นมาปุ๊บทีนี้ ไอ้หุ้นที่มีอยู่ในมือมันไม่ได้มาจากการยืมแล้วไง มันมาจากการซื้อ
อืมครับ ครับ
อันนี้สามารถปาทิ้งได้ทันที
ครับอืม
นะเอาถามว่าทำอย่างนี้แล้วมันได้ประโยชน์อะไร อย่าลืมว่า ตัวเดิมพันหลักมันอยู่ที่ตัวยืมมา ส่วนไอ้พอร์ต B เนี่ยบัญชี B เนี่ยมันจะไปซื้อที่ spread ขยับขึ้นไปอีกหนึ่งช่องนะฮะแล้วก็ปาเลย มันก็ไม่ได้ขาดทุนนะ เพราะว่าถ้าเอาไอ้สิ่งที่ได้ผลกำไรที่ได้จากการ short sell จากการยืมหุ้นมาเนี่ยนะเพราะพอปาเสร็จราคามันลงใช่ไหมก็ค่อยไปเก็บหุ้นคืน เก็บหุ้นปุ๊บก็โยกให้ไอ้เจ้า A เอาไปคืน
ครับ
เจ้าของหุ้น
อืม
นะมันเกิดผลกำไรก็เอาไปชดเชยไอ้ตัวทำการก็คือบัญชี B
อืม
ตรงนี้นะฮะนี่คือวิธีการแก้ uptick rule แบบง่ายๆ แต่สำคัญเลยเนี่ยจะทำได้มันไม่ใช่มนุษย์ที่จะสามารถมาส่งคำสั่งในลักษณะนี้ได้ เพราะมันต้องใช้ความเร็วสูง
อืมอืม
เช่นว่ามีตั้งขวาปุ๊บไอ้นี่มากินเลย กินเสร็จแล้วก็ปาเลยคือมันต้องทำภายในเสี้ยววินาที
ครับ
ที่เขาเรียกว่า
ครับ
microsecond ถูกไหม
อืม
อันนี้ก็มีการพูดถึงนะในส่วนของกรรมาธิการของวุฒิสภาด้วยผมเห็นมีข้อมูลอยู่เรื่องของ microsecond เอาไม่เป็นไร แต่เอาเป็นว่าไอ้กระบวนการหรือไอ้วิธีการนี้มันทำได้มันต้องใช้ robot เท่านั้นฉะนั้นวันนี้บอกว่าเรื่องของ
ครับอืม
HFT นะฮะ High Frequency Trade เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องของ Short Sell เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูก แต่ทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันมาผนวกเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะก็ด้วยไอ้วิธีการแบบนี้แหละ นะฮะเมื่อสักครู่เห็นภาพใช่ไหม พอร์ต A ยืมหุ้นจาก SBL ตั้งขวาพอร์ต B มากินออเดอร์นะที่อยู่ฝั่งขวากินหมดปุ๊บปาซ้ายทิ้งทันที
ครับ
นะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในห้วงของเสี้ยววินาที
อืมอืม
ต้องใช้ robot trade ก็เอาละฮะไปถกกันให้มันขาด แล้วก็รีบ
แล้วคน
<laughs> รีบออกมาตรการอะไรออกมาเถอะ
กลุ่มนักลงทุนที่ทำแบบที่คุณบุรพาบอกได้เนี่ย มีแต่รายใหญ่สถาบันเท่านั้น
ก็ต้องมี robot
มีโหลดใช่ใช่
ก็ต้องมี robot
ใช่ครับและรายย่อยก็
งั้นก็ ท่านกรรมาธิการ
ครับ
คณะกรรมาธิการท่านอาจจะไม่ได้เชิญเราไปร่วมถกด้วยนะแต่ผมก็เชื่อว่า
ฮะ อืมอืมครับผมครับ
น่าจะ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ผ่านรายการแห่งนี้
ครับ
ก็ขอให้ท่านที่จะเข้าไปหารือกันเนี่ย ก็กรุณานะ ไปแลกเปลี่ยนกันให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
นำเอาข้อมูล ตรงเนี้ย ไปร่วมหารือแลกเปลี่ยนด้วย ผมว่า อย่างเรื่องของ high frequency trade นะ มันจะแก้ได้อย่างหนึ่งเนี่ย high frequency ก็คือความถี่สูงใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ความถี่สูงคือ execute ปัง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 
ครับอืม
ไอ้ทุกปังที่เกิดขึ้นน่ะมันต้องมีค่าคอมมิชชั่นถูกไหม
อืมครับ
แต่หากว่ามันได้รับสิทธิพิเศษในแง่ของค่าคอมมิชชั่นเพราะเป็น high frequency
ครับ
นะมันก็ยังจะสามารถกระทำการเช่นนี้ได้ตลอดไปหรือได้ต่อไป
อืม
มันไม่ต้องสนใจนี่ค่าคอมมันถูก
ใช่
หรือบางช่วงอาจจะเป็นโปรโมชั่นไม่ต้องจ่ายค่าคอมเลย
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะโบรกเกอร์เขาก็อยากจะได้ volume แล้วก็ปล่อยให้มันเทรดฟรีบ้างคิดค่าคอมมันถูกๆบ้างแต่ผมว่าเรื่องนี้แก้ไม่ยากนะ
อืม
ถ้าปรับค่าคอมแล้วก็ strict กับค่าคอมของ High Frequency Trade ให้มันเท่ากับนักลงทุนทั่วไปดูซิมันยังจะมาปั้งปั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 งอีกไหม
อืม
ผมว่าไอ้วันหนึ่งเนี่ยสมมติสัก1,000 transaction
ครับ
มันอาจจะเหลือสัก10 transaction
อืม
อาจจะเหลือสัก100 transaction แต่เนี่ยมันก็จะเป็นการไปช่วยสกัดอีกหนึ่งปัญหาก็คืออย่างที่บอก การใช้ robot ไปแก้ปัญหาเรื่อง uptick rule คือถ้ามันไม่มี robot แล้วเนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการอย่างว่าได้นะมันความเสี่ยงจะสูงไอ้ที่ว่าให้พอร์ต A ยืมหุ้นมาวางขวาแล้วเอาพอร์ต B ไปกินออเดอร์จากฝั่งที่วางขวาไว้แล้วก็ปาขายทิ้งเนี่ยมันความเสี่ยงสูงถ้าไม่ใช่ robot ทำ
ครับ
มันคงจะทำไม่ได้ฉะนั้น
ครับ
ถ้าแก้ที่ต้นเหตุสกัดกั้น robot ไหมล่ะขึ้นค่าคอมมันไปเลย
อื ม
แล้วต้อง strict ด้วยนะโบรกเกอร์ไหนไม่ปฏิบัติตาม
ครับครับ ครับอืม
กลต.ก็มีหน้าที่ที่ต้องไปกำหนดบทลงโทษกันต่อไป
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
งั้นปรับค่าคอมมันขึ้นมาเลยดีไหมแล้วไหนๆก็ไหนๆนะ อุดมันให้ได้ทุกทาง
อืม
แล้วก็ ฟื้นเหมือนกับปั๊มหัวใจตลาดขึ้นมาก่อนเนี่ยประกาศระงับ short sell สัก3 เดือนไหมพี่
อย่างนั้นเลยนะ <laughs> เหมือนที่เกาหลีทำ
อ้าว
ใช่ไหมเหมือนที่เกาหลีทำอ่ะอ่า
คือเกาหลีใต้เนี่ยเขาดีเดย์31 มีนาคมนี้
ใช่ครับ
จะให้กลับมามี short sell ได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับอืม
แต่เขาระงับไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี
ครับ
67 นี่ผ่านมากี่เดือนนะพฤศจิธันวา
อืม
มกรา
ประมาณ5 เดือนประมาณ5 เดือนพอดี5 เดือน5 เดือนครับ
ประมาณ 5 เดือน ระยะเวลาตรงนี้ ถามว่าสัมฤทธิ์ผลไหม ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูนะฮะตลาดหุ้นเกาหลีใต้ วันที่ประกาศ ให้ระงับการ short sell ชั่วคราว ดัชนีเขาอยู่ที่ประมาณสัก 2,370 จุด ดูล่าสุดปัจจุบันนี้ดัชนีเขาอยู่ที่ 2,650 จุด อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้พูดลอยๆ
ครับ
วันที่เขาสั่งระงับ short sell เพราะมันถูกแรงขาย short sell เนี่ยถล่มตลาดหุ้นเขาอยู่ที่ 2,370 จุด ล่าสุดเขาอยู่ที่ 2,650 จุด แปลว่าในห้วงเวลา 5 เดือนนี้4 เดือนกว่าๆตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วเกือบ300 จุด นะก็คิดเป็นการปรับตัวขึ้นมาประมาณสัก 12-13% นี่ไงมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ว่าพอหยุดให้มีการ short sell ตลาดมันก็เริ่มฟื้นคืนเสถียรภาพกลับมาได้
ครับครับ
นะฮะแต่ถามว่าจะยกเลิกถาวรคงไม่ได้เพราะถ้าจะให้ตลาดหุ้นเรามีมาตรฐานที่เป็นไปตามหลักสากล
อืม ครับ
มันต้องเปิดให้มี short sell และ short sell เนี่ยข้อดีของมันก็คือการสร้างสมดุล ของฝั่งแรงซื้อแรงขายนะมันเป็นการเติม liquidity ในระยะยาวให้กับตลาดหุ้นอันนี้ไม่ว่ากันมันก็เป็นไปตามวิถีปกติแต่ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเข้าสู่เขตที่ต้องเรียกว่าไม่ปกติ
อืมอืมอืม
นะอะไรมันก็บิดเบือนมัน mismatch กันไปเสียทุกอย่างดูจากราคาหุ้นบนกระดานกับราคาหรือมูลค่าทางพื้นฐานนะ ดูจากราคาหุ้นบนกระดานกับความสามารถในการจ่ายเงินปันผลซึ่งความสามารถในการจ่ายเงินปันผลหมายถึงอะไรก็หมายถึงความสามารถในการสร้างกำไรของบริษัทมันก็ยังดีอยู่แต่ทำไมวันนี้ดูหุ้นไทยโอ้โหพี่ธนชัยดูภาพรวมทั้งตลาดเนี่ย book value นะ price per book เนี่ยมันเหลือแค่ 1.1 เท่า
ครับ
บ้าหรือเปล่า
ครับอืม
ฉะนั้นอันเนี้ยมันสะท้อนความวิปริตความอาเพศที่เกิดขึ้นแล้วแหละฉะนั้น จำเป็นไหมอาจจะต้องหยุด short sell ชั่วคราว กำหนดเบื้องต้นสัก3 เดือนก่อน
คือก่อนหน้านี้เองเนี่ยหากจำกันได้ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยมีการออกมาตรการใหม่มานะครับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ short sell เนี่ย แล้วก็ให้ short sell ได้เฉพาะหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม SET100เท่านั้นนะครับแล้วก็ จะเริ่มมีผลภายในไตรมาส2นี่แสดงว่า ถ้าจำกัดแค่เฉพาะ SET100เองก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะควบคุมเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไงอะเบรกหุ้นขาลงได้ เกือบคือมันอาจจะต้องหยุดไปเลย
หยุดไปเลย
หยุดไปเลย
ดีกว่าไหม
น่าจะดีกว่า
ไม่งั้นมันครึ่งครึ่งกลางๆ
อ่า ครับอืมครับ
ถูกไหมฮะ ก็หยุดเลยเรื่องให้ยืมหุ้นจากบัญชี SBL หยุดไปเลย
ครับ
ผมว่าขี้คลานนะคือสมมุติประกาศว่าให้หยุด short sell 3 เดือนเนี่ย
ครับ
ขี้คลานแรงซื้อเนี่ย <laughs> มันจะทะลักกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยไอ้ที่กลัวกันนักกลัวกันหนาว่าเอ๊ะถ้า
อ่าใช่
ให้หยุด short sell ไปเลย
ครับ
turnover ratio ที่เกิดจาก
อืม
liquidity ในตลาดหุ้น
ครับ
มันจะไม่ถึงเกณฑ์ที่พวก MSCI ที่ FTSE
อื ม
เขากำหนดไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะโดนลดน้ำหนัก ผมว่านะถ้าประกาศมาจริงเนี่ยขี้ค้านแรงซื้อที่กลับเข้ามามันจะทำให้ liquidity ในตลาดมีสูงขึ้นอยู่กว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้ turnover ratio สูงกว่า สภาพการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะก็ลองดูซิเป็นไปได้ไหม
ครับหุ้นที่ถูก
เป็นไปได้ไหม
short ค้างเอาไว้เนี่ยคนที่ทำ short เอาไว้ก็ต้องรีบกลับมา cover short
เอา
นะครับ
หูตูบเลยแหละ
ครับ
ลองดูสิ
<laughs> ครับ
ประกาศมาเนี่ยว่าจะระงับ
ฮะ
short sell 3 เดือน
ครับ ครับอืม
อันนี้เฟสแรก 3 เดือนโอ้โห cover short กันกระจุยกระจาย
อืม ครับ
บอกท่านผู้ชมไว้เลยถ้ามันมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะท่านก็ไปไล่ดูใน list ของตลาดหลักทรัพย์หุ้นที่มี outstanding short เนี่ยก็คือ short คงค้างเหลือเยอะที่สุดยิ่งใครเหลือ short คงค้างมากเท่าไหร่ไอ้แรงซื้อกลับมันจะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น
อืม
อ้าวก็ <laughs> ฝากไว้นะฝากไว้ผมว่าประเด็นเหล่านี้ ช่วยๆกันเถอะ
อืม
ตายทั้งประเทศนะถ้าตลาดหุ้นมันไปไม่ได้อะ
ใช่ครับใช่ใช่เราก็จะเห็นได้ว่าคือตอนนั้นทุกฝ่ายขยับหมดนะครับหน่วยงานกำกับแล้วก็รัฐบาลนายกรัฐมนตรีเองก็ต้องแบบเหมือนกับลงมาจัดต้องมาไล่เบี้ยเองอะนะครับอืม